ครับ สวัสดีครับ TaluiTamtawan Unbox Review คลิปนี้จะมา Unbox JBL Flip ห้า ครับ ซึ่งเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดที่ทำมาจากวัสดุรีไซเคิล JBL Flip ห้า เป็นรุ่นที่มีสีให้เลือกถึง สิบ เฉดสีครับ มีสีชมพู มีสี green มีสี Ocean Blue มีสี Forest Green มีสีขาว สีดำ สีเทา สีแดง สีเหลือง แล้วก็สี sand ตัวนี้ผมสั่งมาเป็นสีแดงครับ สามารถทำงานได้ถึง สิบสอง ชั่วโมง แล้วก็มี Quick Charge ชาร์จแค่ สองจุดห้า ชั่วโมงนะครับ ด้วยสาย ยู เอส บี Type C แล้วก็มีฟังก์ชันพิเศษ สามารถ sync ตัวเขาเองกับอีกตัวหนึ่งได้กลายเป็นสเตอริโอสองตัว ลำโพงภายในเป็นลำโพงทรงรี ซึ่งมีความถี่ที่ต่ำลงกว่ารุ่น C ครับ ก็คือความถี่ Frequency Range ที่ สิบห้า เฮิรตซ์ถึง ยี่สิบ กิโลเฮิรตซ์ครับ แบตเตอรี่เป็นลิเธียมไอออนโพลิเมอร์ สามจุดหก โวลต์ สี่พันแปดร้อย มิลลิแอมป์ชาร์จ fast charge ครับ ชาร์จเร็วเพียง สองจุดห้า ชั่วโมงด้วย ยู เอส บี Type C มีบลูทูธ range ของบลูทูธ Frequency ที่ สองจุดสี่ศูนย์สอง ถึง สองจุดสี่แปดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ น้ำหนัก ห้าร้อยสี่สิบ กรัมครับ มาแกะกันดูเลยครับ ภายในประกอบด้วย อุปกรณ์ มีกล่องใส่ไม้ด้วยครับ JBL ตัวนี้เป็นตัวสีแดง ขนาดเทียบกับฝ่ามือผม มีสายคล้อง และที่สำคัญกันน้ำ ไอ พี ไอ พี เอ็กซ์ เจ็ด ครับ ลงน้ำลึกได้ หนึ่ง เมตร ทนได้ สามสิบ นาที แล้วก็นี่ครับ ยู เอส บี Type C แล้วก็การบอกสถานะแบตเตอรี่ รุ่นนี้เป็นแบบแถบครับ ไม่ใช่เป็นจุดๆๆ แล้วก็ ที่ตรงนี้ครับ สิบห้า ปุ่ม power ปุ่ม Bluetooth นะเปิดได้ดู นี่ครับ มีปุ่ม volume แล้วก็ปุ่มที่จะซิงค์ระหว่างตัวเขาเองกับอีกตัวหนึ่งเพื่อจะเป็นสเตอริโอ ตอนนี้บลูทูธกำลังทำงานเพื่อจะหา มือถือมาเชื่อม ตอนนี้ผมไม่ได้เอามือถือมานะครับ สวยงาม สวยหรูไหมครับ เป็นลำโพงพกพา ขนาดเล็ก ที่กันน้ำได้ แล้วก็ ใช้เวลาชาร์จเร็ว มีอุปกรณ์มาอะไรมาให้บ้าง อุปกรณ์ อยู่ในกล่องนี้ครับ อันดับแรกก็คือ Quick Start Guide Quick Start Guide Flip ห้า JBL มีแอป Control ด้วยครับ Waterproof ไอ พี เอ็กซ์ เจ็ด ลึก หนึ่ง เมตร นาน สามสิบ นาที มีสเปคบอก รายละเอียดด้านหลัง แล้วก็ มีอะไรอีกครับ มีสาย ยู เอส บี Type C นี่ครับ Type C แล้วก็ มีคำเตือน แล้วก็ ที่หล่นไปนั้นเมื่อกี้ คือ สารกันชื้น สารกันชื้น Warning มีอะไรครับ Warranty Card by Harman Harman หมดแล้วครับ เอาเป็นว่า JBL Flip ห้า พัฒนามาจาก Flip สี่ ให้การเชื่อมต่อไวยิ่งขึ้น แล้วก็ เปลี่ยน ยู เอส บี เป็น Type C แล้วก็มีให้เลือก สิบ สีครับ โอเคนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม TaluiTamtawan Unbox Review JBL Flip ห้า ขอบคุณ คุณ แห่ง มหาจักร เป็นสินค้าของมหาจักรไลฟ์ครับ ซึ่งเป็นไลฟ์สไตล์ของคนชอบเสียงเพลง ขอบคุณครับ สวัสดีครับ